เราลองดูตัวอย่างสำหรับการประมาณค่าผลต่าง ประชากร2กลุ่ม ผลต่างค่าเฉลี่ยประชากร2กลุ่ม กรณีแรกก่อนที่ทราบความแปรปรวน ตัวอย่างที่เราจะดูคือตัวอย่างที่ 11 ในหนังสือหน้า 160 ตัวอย่างที่ 11 ในหนังสือหน้า 160 ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าเราต้องการทราบรายได้ ของคนงานแผนก A และแผนก B เนี่ยอ่านโจทย์ปุ๊บมันรู้เลยว่าเฮ้ยนี่เรื่อง2ประชากรแน่นอน A กับ B โดยทราบค่าความแปรปรวนอ้าวความแปรปรวนมาแล้วนี่ ของคนงานแผนก A และแผนก B เท่ากัน 10,000 ในการศึกษาได้สุ่มคำว่าสุ่มที่เราต้องการ ก็มาแล้ว แต่ความแปรปรวนมาก่อนเพราะฉะนั้นข้อนี้เรากำลังทำกรณีที่1แน่นอน ความแปรปรวนมาก่อนหน้าคำว่าสุ่ม เขาสุ่มแผนก A มา100คน รายได้เฉลี่ย 2,500 อันนี้คุณอ่านโจทย์ไปก่อนนะก็ดูรับรู้ข้อมูลไป แผนก B สุ่ม80คน รายได้เฉลี่ย 2,200 ให้หาช่วง 94% ความเชื่อมั่น ประเด็นคือว่าตอนครูอ่านโจทย์ครูก็อ่านขีดเส้นไฮไลท์ครูไปแต่ครูยังไม่ได้เขียนยังไม่ได้แกะเป็นสัญลักษณ์ เพราะมันต้องคิดว่าใครจะเป็นกลุ่มที่1ใครควรจะเป็นกลุ่มที่2เมื่อกี้ 94% เราแกะเป็นเส้นอัลฟา2เนาะได้ 1.88 ประเด็นอยู่ที่ใครควรจะเป็นกลุ่ม1ใครควรจะเป็นกลุ่ม2นี่คือคำแนะนำว่าเราควรจะให้ x bar ที่มากกว่าเป็นกลุ่มที่1เพื่อให้เลขมันสวย หนูนึกภาพว่าเวลาครูพูดว่า เฮ้ยคุณมีเงิน50หนูมีเงิน80เราสองคนเงินต่างกันเท่าไหร่โดยเซนส์หนูต้องเอา80ลบ50อยู่แล้วได้30ถามว่า50ลบ80ตัวน้อยลบตัวมากได้ไหมคำตอบคือได้แต่ค่ามันจะติดลบแต่ได้เลขเดียวกัน ถ้าหนูว่า50ลบ80จะได้ลบ30ซึ่งถ้าดูเฉพาะเนื้อก็คือ30นี่แหละผลต่างลบบวกลบมันก็เป็นตัวบอกเครื่องหมายเฉยๆเพราะฉะนั้นเพื่อให้สวยหรือให้เข้ากับเซนส์เราเนี่ยอะไรที่เป็น x bar ที่มากกว่าก็จะเป็นของกลุ่มที่1 x bar น้อยกว่าก็จะเป็นของกลุ่มที่2ในที่นี้หนูดูซิว่าแผนก A ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ 2,500 แผนก B ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ 2,200 เพราะฉะนั้นใครควรจะเป็นกลุ่ม1ใครควรจะเป็นกลุ่ม2กลุ่ม1ก็คือแผนก A กลุ่ม2ก็คือแผนก B เพราะแผนก A ค่าเฉลี่ยมันเยอะกว่าแผนก B เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่หนูแกะได้จากแผนก A หนูจะห้อย1ขนาดตัวอย่างที่สุ่มก็คือ n ห้อย1 100 คน ค่าเฉลี่ยของแผนก A ก็คือ x bar ห้อย1 2,500 คน ความแปรปรวนของแผนก A เป็นความแปรปรวนของประชากรด้วยเพราะฉะนั้นเวลาหนูแกะหนูต้องแกะเป็นตัวซิกมากำลัง2แล้วก็ห้อย1ไว้ 10,000 อะไรก็ตามที่แกะได้จากแผนก B เราก็จะห้อย2 N แผนก B 80 x bar แผนก B 2002 ความแปรปรวนแผนก B 10,000 หยิบสูตรมา อัดสูตร ตำแหน่งแรกออเดอร์ของสูตรนี้เนี่ยเวลาหนูคิดก้อนนี้ก่อน แล้วก็คิดก้อนนี้เป็นก้อนที่2แล้วค่อยทำบวกลบที่หลัง เพราะฉะนั้นแทนค่า x bar 1ได้ 2,500 x bar 2ได้ 2,200 หนูสังเกตนะ ข้อนี้โจทย์ให้ความแปรปรวน ที่เราแกะก็เป็นความแปรปรวน ซึ่งมันกำลังสองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในตำแหน่งที่หนูเอามาแทนค่า ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ เราจะไม่ยกกำลังสองอีก เราจะไม่ยกกำลังสองอีก 10,000 ก็คือ 10,000 เลย เพราะ 10,000 เป็นความแปรปรวน ตามที่โจทย์ต้องการ กดเครื่องเลขพวกใครพวกมันบรรทัดนี้ครูตัดทิ้งแล้วกัน เรามักจะกดแบบม้วนเดียวอยู่แล้ว 300 ก้อนแรก 2,500 ลบ 2,200 ได้ 300 ก้อนหลังที่เป็นก้อนใหญ่ๆ กดได้ 28.2 แยกเป็นบวก t ลบ t แน่นอนที่แยกเป็นลบอยู่ฝั่งซ้าย บวกอยู่ฝั่งขวา วิธีการเขียนตอบ เราก็จะเขียนน้อยกว่าเท่ากับ 2 ฝั่ง แล้วก็มิว1ลบมิว2ออกมาก็จะได้ 271.8 กับ 328.2